ร้อนจังเลยอ่ะ อยู่ในผ้าห่มอันนี้ ผ้าห่มนี้ก็หนาว กันหนาวเหลือเกิน ฉันห่มไปซะจนกันหนาวแล้วมั้ง กันหนาวซะจนร้อนแล้วเนี่ย ร้อนจังเลยร้อนจังเลยอ่ะ งั้นฉันลุกขึ้นมานั่งตรงนี้ก่อนดีกว่า โอ้พี่นิชาก็กวนเสียงดังเหมือนกันแฮะ ร้อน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 จังเลยอ่ะ อยากนอนริมกลางทะเลเหลือเกิน นอนกลางเลยดีกว่า เพราะว่า มันจะได้เย็นเย็นน่ะ แล้วเราจะทำยังไงถึงนอนกลางทะเลได้นะ นั่งบนเรือเหรอ อืม อ๋อ อ๋อ เรามีโป๊ะ โป๊ะกลางทะเลนี่ เดี๋ยวเราอ่ะ เอาอันเนี้ยแล้วเอาไปได้เลย เอาแค่สองอย่างนี้พอไปกันเถอะ ฉันจะไปแล้วยูฮู ไปกันไปกลางทะเลเลย โอ้ พี่พิชาน้องโลชา พี่คีตาแล้วก็พี่ป้าลมหลับกันหมดแล้วเหรอ ฮะตอนนี้เพิ่งกี่โมงเองนะ ว้าว <laughs> ฉันน่ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะนั่นนะ นี่ไงโป๊ะโป๊ะกลางทะเลของเรา <laughs> ปึ๊บ อ้า ตกน้ำ <laughs> แค่นี้แหละฉันก็แค่วางอันนี้ลงไปอุ้ยเปียกน้ำเลย นั่นแหละ แล้วก็มีตุ๊กตานอนกอด <laughs> นอนเลย นอนสบายดีจัง อืม เอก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  วันนี้วันที่วันเช้าแสนงามทำไมวันนี้เหมือนไม่มีใครกอดเลยนะ อ้าทิก้าทิก้าทิก้าหายไปไหน แหมทีก้าแอบอยู่ใต้ผ้าห่มแกล้งพี่นิชาแน่เลย เดนเดน อ้าวน้องก็ไม่ได้อยู่ในใต้ผ้าห่มนะ แล้วน้องจะไปไหนอ่ะ ไม่นะทีก้า ทีก้าน่ะ อาจจะไปดูบรรยากาศอยู่ทะเลหรือเปล่า เฮ้อตื่นเช้ามาอาจจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ตรงทะเลก็ได้นะ ไปก่อน โอ้โหเพื่อนๆคนอื่นตื่นกันได้แล้ว เฮ้ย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  เช้าแล้วตื่นได้แล้วนะมันไม่ใช่ตอนกลางวันเอ้ย มันไม่ใช่ตอนดึกนะ โอ้ แหมพี่นิชาคะโรซ่าตกใจหมดเลยค่ะ ว่าแต่ว่าทิก้าไปไหนหรอโรซ่าเห็นหรือเปล่า ก็อยู่ในห้องนอนพี่นิชาที่พี่นิชานอนอยู่ด้วยกันไงคะ แต่พี่นิชาไม่เจอน้องเขาเลยนะ แล้วเขาจะอยู่ไหน อืมพี่นิชาคิดว่าเขาน่าจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ตรงทะเลอยู่น่ะ ไหนพี่ไปดูกันนะ เอ๊ะทำไมน้องเราไม่อยู่เลยล่ะ อืม อ่ะเฮ้ยน้องเราอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเนี่ย น้องเราอยู่ตรง อยู่ตรงโป๊ะนอนในโป๊ะแล้วก็เอาโป๊ะกับตุ๊กตาเขาย้ายที่นอนตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เอ้ยตกกระจายหมด โอ้โห น้องแล้วน้องนอนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อื วันเช้าที่แสนงาม เล่นน้ำดีกว่าได้อาบน้ำด้วยอ้าวอ้าวอ้าว ฮ่าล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 า อุ้ยนั่นพี่ชานี่อุ้ยพี่ชาพี่ชานี่อุ้ย จีก้า จีก้าไปนอนตรงโต๊ะโป๊ะเมื่อไหร่เนี่ยพี่ชาจะไปยังไงนี่ เออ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 กระโดดข้ามเรื่องกันฮึบ ว้า โอเคตื่นเช้ามาได้เลยโอ้ย น้องพี่จับได้น้องเอาไอ้ น้องน้องแอบอะไรฮะอุ้ย ขึ้นมาบนบกเลยน้อง เออดูขอโทษค่ะเฮ้ยน้องมาน้องไปทำอะไรมาฮะขึ้นมาพี่บอกให้ขึ้นมาก็ขึ้นมาไม่ใช่นอนอยู่บนน้ำเออไปทำอะไรมาไปนอนตั้งแต่บนโป๊ะตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เออแต่แต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แล้วทำไมถึงไปนอนตรงนั้นฮะไม่หนาวแย่เลยเหรอ จ้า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 ว่าเลยว่าเลยค่ะ อ้าวแล้วหนาวทำไมไม่เข้ามาในห้องอ่ะ ก็นอนหลับอยู่ไงคะ โอ้ยแล้วแล้วหนาวไปเล่นน้ำทำไมอ่ะฮะหนาวก็มานี่สิ แม่ แล้วน้องทำไมน้องถึงไป ก็ก็ก็หนูบอกไปแล้วนะคะค่ะว่าหนูร้อนร้อนนะคะ ร้อนแล้วไม่ไม่บอกพี่ พี่จะได้เอาถอดผ้าห่มให้ผ้าห่มอ่ะมันเต็มคอหนูใช่ไหม หนูก็แค่บอกให้พี่นิชา ถอดผ้าห่มออกหรือน้องก็เอาผ้าห่มออกไปก็ได้ จะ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 คะ ไปไปไปเปิดหนึ่งองศาเลยนะคะแย่เอ้ยแอร์เดี๋ยว แอร์ก็พังหมดหรอกเดี๋ยวน้ำแอร์ก็รั่ว ก็รำคาญอีก อุ้ย นิชาก็ดุเหมือนกันนั่นน่ะ ใช่ โหดุน้องจนน้องหน้าสั่นเลยอะ พี่พิชาคะนั่นชีก้าเขาหนาหรือเปล่าคะ ก็ไม่รู้ พี่นิชาก็บอกไปกี่รอบแล้ว นั่นก็คุณผู้ชมคะ วันนี้นิชาตื่นเช้ามาปวดหัวเลยค่ะ นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งกันด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เฮ้ยจีกา พี่บอกไปแล้วถ้าหนาวก็บอกพี่นิจ้า หนาวอะไรทีก้าบอกร้อน เอ้ย พี่บอกไปแล้วไงว่าถ้าหนูร้อนก็บอกพี่ บอกหนาวแล้วมาบอกพี่